เนื่องในปีพุทธศักราช 2566 ขออำนวยพรมายังท่านทั้งหลาย ขอเชิญท่านทั้งหลายได้รับพร ดังต่อไปนี้ เจริญพรสุนทรประสาท เปลี่ยนศักราชอีกแล้วสินา ปีเถาะกระต่ายในดวงจันทรา ลอยอยู่บนฟ้าชื่นตาชื่นใจ แสงจันทร์นวลผ่องส่องยังโลกา แงนมองบนฟ้าอุราสดใส กำจัดมืดมิดพิชิตออกไป นั่งคุยกันได้ใต้แสงจันทรา จึงขอตั้งจิตอธิษฐาน อำนาจศีลทานประสานแน่นหนา พรหมวิหารธรรมบำเพ็ญกันมา ขอท่านทั่วหน้าตั้งตารับพร อำนาจพิสุทธิ์พระพุทธรัตน์ โปรดจงกำจัดทุกโศกโยกย้อน ทุกจริง ทุกใจ ทุกในนิวรณ์ พุทธรัตน์ตัดถอนบั่นทอนทุกทน อำนาจเลิศล้ำพระธรรมรัตน์ ดับภัยพิบัติตัดโกลาหล กลัวอด กลัวพราก กลัวยาก กลัวจน ผองภัยหลุดพ้นธรรมดลบันดาล พระสังฆรัตน์และพระปัจเจก ที่ได้สวดเสกโปรดร่วมประสาน กำจัดโรคร้ายให้มาลายลาน ดับขันธมารยารานราวี อำนาจเทวาทั่วสารทิศ ให้สุจริตอย่าผิดวิถี กิจการใดๆที่ไม่ใคร่ดี ช่วยชักช่วยชี้อย่ามีอับจน อินพรหมยมยักษ์หลักเมืองทรงเมือง ประทานรุ่งเรืองกำจัดขัดสน เทพไทยทุกชั้นแห่งบรรพชน ร่วมด้วยช่วยดลให้พ้นทางตัน พระยมพระการโปรดบันดาลฤทธิ์บังเกิดนิมิตดลจิตในฝัน ชี้ช่องหากินทรัพย์สินอนันต์ ปวงไทยเทวันร่วมกันอวยชัย ขอบรรพชนอยู่บนชั้นฟ้า โปรดใช้ฤทธามาช่วยแก้ไข กำจัดขัดข้องป้องปัดซัดไปเสนียดจันไรห่างไกลจากตัว สยามเทวาราชาธิราชที่ปกป้องชาติชาวไทยไปทั่ว โปรดมาคุ้มตน คุ้มคนในครัว คุ้มเกล้าคุ้มหัวสิ่งชั่วหมดพลัน ผีเรือนผีบ้านพระการชัยศรี ประทานฤทธีให้มีสุขสันต์ เจ้าเวรนายกรรมอย่าซ้ำลงทัน จงได้ผ่อนผันชีพนั้นยืนยาว ขอเดชเดชามหากษัตริย์ ป้องภัยพิบัติร่มฉัตรสีขาว ให้สุขสว่างพร่างเหมือนดวงดาว อย่ามีเรื่องราวโฉดเฉาพันผัว ผู้ใดปองร้ายขอให้พินาศ ขอให้แคล้วคลาดจากคนชั่วชั่ว อำนาจดีงามจงตามติดตัว มงคลท่วนทั่วส่งผลพ้นภัยเทิน ขออำนวยพร